การกลับมาของ A30 รุ่นใหม่นะครับ เป็นล้อที่ทุกคนรอคอย เฝ้ารอนะครับ รอแล้วรออีกนะฮะ แอดมินเพจเนี่ยเจอลูกค้าถามเข้ามาเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันเลย ในวงการจักรยานนะครับ ถือว่าเป็นล้ออลูที่ได้รับการตอบรับนะครับ อย่างดีเยี่ยมนะฮะ เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือคนปั่นจักรยานถ้าคิดจะอัปเกรดรถของตัวเองเนี่ย ก็จะไม่พ้นอัปเกรดวงล้อก่อน เพราะโดยมากล้อที่ติดรถมาเนี่ยจะน้ำหนักเยอะ และไม่ค่อยลื่นนะครับ จะทำให้การปั่นจักรยานนั้นไม่สนุกนะฮะและพอไม่สนุกนะครับ สุดท้ายก็จะไม่อยากปั่นกัน และ A30 ที่เรียกได้ว่าเป็นล้อขวัญใจมหาชนนั้นทางเรานะครับ ไม่ได้เป็นคนตั้งนิยามคำนี้นะฮะ คือลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะทุกคนต่างให้ฉายานี้กันหมดเลย เพราะด้วยสเปคที่เหนือกว่าคู่แข่งในท้องตลาดนะครับเรียกได้ว่า จับชนชิ้นต่อชิ้นถือว่าสเปคเนี่ยเหนือกว่าหลายเท่านะครับ ตัวราคาก็ถือว่าสุดคุ้มมากๆ ถ้าเทียบกับแบรนด์ในท้องตลาด จนกลายเป็นล้อที่เป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงนะครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวสเปคล้อกันบ้างนะครับผม ตัวขอบล้อนั้นนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้ความสูงอยู่ที่ 35 มิลนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าจะพร้อมลุยได้หลาย ๆ สภาพถนนทั้งขึ้นเขาและทางเรียบนะครับ ส่วนตัวขอบด้านในนะครับนี่ด้านในตัวนี้นะครับจะกว้างอยู่ที่ 14 มิลนะครับ ส่วนตัวขอบด้านนอกนะครับ ตัวนี้จะกว้างอยู่ที่ 20 มิลนะครับ และถ้าเอามาใส่กับยางที่เป็นขนาดหน้ากว้าง 25 มิลเรียกได้ว่าจะเหมาะเจาะลงตัวกันมากเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอคือเรื่องของตัวขอบล้อที่ใช้ตัวสติกเกอร์ที่เป็น reflect สะท้อนแสงได้นะครับผมตัวนี้จะหาได้ยากมากนะในท้องตลาดนะครับ คือซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักปั่นที่ชอบปั่นช่วงเช้ามืด หรือช่วงเวลาพลบค่ำนะครับผม ซึ่งตัวสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยสะท้อนแสงเวลาเจอกับไฟหน้ารถสาดเข้ามา และจะทำให้สังเกตเห็นได้ง่ายเรียกได้ว่าช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยนะครับผม เรามาดูเรื่องของตัวซี่ลวดและตัวหัวหมุดนะครับ ทาง S-Fight นะฮะเลือกใช้แบรนด์ดังระดับโลกเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Pillar นะครับ แบรนด์ดังจากไต้หวันเลย ซึ่งตัวซี่ลวดเนี่ยจะเป็นแบบ aero นะครับผม จะเป็นซี่แบนนะฮะ จะช่วยตัดลมแหวกอากาศได้ดีนะครับ และการที่ระบายลมนะครับที่เขาเรียกว่าค้างอยู่ในเวลาล้อหมุนเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ประหยัดแรงไปได้อีกนะครับ และการที่ใช้ซี่ลวดเกรดสูง จะช่วยลดปัญหากวนใจของคุณลูกค้า เพราะตัวซี่ลวดและหัวหมุดจะแข็งแรงนะครับ เพราะของ Pillar เนี่ยจะแข็งแรงกว่าของทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับ จะช่วยลดปัญหาที่เกิดจากการหักง่าย หรือซี่โยกได้เป็นอย่างดีเลยครับตัวนี้ ต่อมาเรามาดูเรื่องของตัวจุดหมุนนะครับ จุดหมุนตัวนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของตัว ล้อนะครับ ว่าการันตีว่าตัวล้อนี้จะลื่นและช่วยให้คุณนะครับไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผม เพราะตัวล้อ A30 ตัวนี้นะครับ ติดตั้งลูกปืนที่เป็นเกรดตัวเซรามิกนะครับของแบรนด์ NBK นะครับผมเป็นแบรนด์ดังจากไต้หวัน ตัวนี้คือเป็นแบรนด์ที่ทำมานานมากกว่า 30 ปีเลยนะครับ เรียกได้ว่าทั้งเรื่องของคุณภาพและความเชี่ยวชาญนั้นอยู่ในระดับมาตรฐานระดับโลกเลยทีเดียว ตัวขนาดของลูกปืนนั้นจะเป็นขนาด 6802 นะครับผมเหมือนกันทั้งล้อหน้าและก็ตัวล้อหลังนะครับผม เรียกว่าการ maintenance การซ่อมบำรุง หรือว่าการหาอะไหล่เนี่ยครับจะทำได้ง่าย แล้วก็ผมขอเพิ่มนิดนึง เฉพาะแค่ราคาของตัวลูกปืนนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ปาเข้าไปเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งฮะคำถามที่คุณลูกค้าสนใจเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 กรัมเท่านั้น บางคนสงสัยว่ามันหนักไปไหม หรือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของตัวน้ำหนักนะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่า คือตัวล้อเนี่ยถ้าเทียบกับในท้องตลาดนะครับ ที่ราคา เกือบหมื่นเลย ถ้าเทียบกันน้ำหนักจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ตัว A30 ตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยเรียกได้ว่าให้เหนือกว่าในท้องตลาดถือว่าสูงมากๆหรือว่า ให้มากกว่าหลายๆขั้นเลยทีเดียวตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้คุ้มมากๆเลย ความคุ้มขนาดนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับสามารถตัดสินใจนะฮะได้ง่ายๆเลยว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษมากจริงๆนะครับ และตัวระบบโม่นะครับที่ทาง S-Fight ติดตั้งมาก็จะเป็นแบบ 6 กระเดื่องเลยนะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลย และตัวคลิกนะครับ ให้มาถึง 36 คลิกเลย เรียกได้ว่าอารมณ์นะครับ ผมว่าตัวนี้จะเป็นล้อที่กดพุ่งติดเท้า ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และตัวโม่นะครับผมยังรองรับเฟืองตั้งแต่ 8 ถึง 12 speed นะครับ จะเป็นตัวโม่แบบรุ่นใหม่แล้วคือ จะเป็นรองรับเฟืองที่เป็นมาตรฐานระดับใหม่ของตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวล้อ A30 ตัวนี้นะครับ มาอย่างแรกคือเรื่องของสไตล์ของตัวล้อจะเป็นการ กดพุ่ง เติมน้อยแล้วก็ไหลไปนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่ให้มาเป็นเกรด high-end ตัวนี้จะทำให้การปั่นของคุณนะครับ smooth แล้วก็ลื่นขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ และเรื่องคุณภาพนะครับผมตัวนี้ การันตีด้วยยอดขายนะครับมากกว่า 2,000 คู่เลยนะครับ 2,000 คู่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ กับล้ออลูตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นล้ออลูที่เป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริง และราคาที่เรียกว่าคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงครับ กับราคาเพียง 4,900 บาทเท่านั้นครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดนะฮะกับราคาเพียงแค่ 4,900 บาทเท่านั้นเองกับล้อที่เป็นสเปคดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น แต่ทางเรานะครับก็ยัง support นะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นราคาเท่าเดิมอยู่นะครับ ไม่มีการปรับราคาขึ้นนะฮะ และถ้า อันนี้ผมไม่การันตีนะครับ ถ้าหมดล็อตนี้นะครับล็อตต่อไปเนี่ย ราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับขยับตัวขึ้นอย่างแน่นอน หากคุณลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับจะได้ล้อสเปคดีๆ ราคาคุ้มเกินใครแบบนี้ A30 ตัวนี้โดนใจคุณแน่นอนครับผม หากใครอยากดูตัวจริงก็สามารถดูตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ S-Fight ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับล้อสเปคดีๆตัวนี้ล้อ A30 นะครับ